ตึกแล้วครับตึกแล้วตึกแล้วไปแล้วไปแล้วน้าเขเร็ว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 น้าเขเร็วเร็ว ครับผม มาลุ้นกับน้าเขครับพี่น้องมานี่ตึกแล้วครับตึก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  สิลงไปไกลๆกับบ่ได้พี่น้องไอ้พุ่นนะ มันสั้นขนาดครับผม อันนี้8นะครับ8 ศอก8 ศอก2 เซนครึ่งนะเขเนี่ยหรือ10
2 เซนครึ่ง
อันนี้8 ศอก2 เซนครึ่งครับ N20 พี่น้องมาเอาย่อเขามาส่งเพื่อนครับผม ก็เลยมาเบิ่งน้ำครับบรรยากาศ น้ำ ลงหลายขนาดครับเนี่ยเบิ่งพี่น้องกระเทียงยกยอ อยู่ทั้งดอยครับตอนนี้ น้ำกันไหลๆครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับหา จังฝูงปลา ตึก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 
น้อยเว้ย
แบบครับผม
แปด ถ้าโถบอกปลาเบิร์ก็ไม่กล้าโถเกิดเขาก็
มาแล้วไม่ติด
นั่นเอง
ลองดูก่อนลองดูก่อน
เพราะเขาเพิ่งเปิดบ้านด้วยอ่ะ
ลองดูสถานการณ์ก่อน มันยังเงียบๆอยู่พี่น้องเลยคนบนหลายเลยครับผมยอดทั้งผมก็ยังโล่งไปเลยครับ
ประตู
สิจังฟูงมาพี่น้องตึกแล้วครับตึกแล้ว
น้อย
นี่แหละ3 ตัว 4 ตัวนี่ก็อยู่ได้ครับผม บกล้างานแท้พี่น้องเบิ่งดามย่อครับ
ตามนิดเดียว
ยาน ดามย่อหากับผม
น่าทำมาขายเขา เอาอันสวยมาให้เขาด้วยนะเองเอาอันน้อยไว้เนี่ย
นั่น เหมาะเลย ตึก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 แล้วติงแล้ว ติงแล้ว ติงแล้วครับพี่น้องนี่ กันใจน้ำพี่น้องยันดามย่อหัก3 ตัวสิ
ดูแท้แหละ เหมือนไม้จิ้มฟันแล้ว
เอาอันใหญ่ ขายไปแล้วพี่น้องเอาอันน้อยไป
บอกว่ามาให้ได้นะ มาให้ได้นะ
ผมรู้สึกว่าน้ำมันสีแห้งขึ้นกว่าเก่าพี่น้องย่อยุบแล้วครับยุบแล้วครับยุบเอ้ยเร็ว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 
โอ๊ยฝนมันไหลลงมาเรา
โอ้ยืนยาวพี่น้องเลย
ไป
ถุงตีนก็ไม่ได้ใส่ครับผม คือรอไปเรื่อยพี่น้องตอนนี้มันบ่มีหม่องประจำเพราะว่ามันปลามันบ่ติดครับอันนี้หน้าแล้วเขามาเสี่ยงดวงเขามาเบิ่งครับบอกตรงเลย เพราะมันบ่ติดเลยก็รอไปเรื่อยครับหม่องนี้บ่ติดก็ไปเรื่อย ปกติพี่ครับสิยกอยู่เทิงๆนี่ครับใส่กระเดื่องครับ
ลงสุดลงเราวางไปกระสุดขนาดนี้
แรงดีปลามาด้วย
ปลาด้วยเองขันหยอมันจะหักเอาสิ
<laughs> มาแล้วครับตึกแล้วครับพี่น้องโอ้ยอย่าโดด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 เนี่ย ปลาก็มีตัวใหญ่ๆครับผม ตัวปลาก็ตัวสวยนะ
จำไม่เราปลา
มันกลางคืน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วไปแล้วครับหนึ่งตัวอุ้ย เอาละ
ช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าเฟซไปยะดังเขาประมงเขา
<laughs> ใช่ครับ
ตาเขาก็กลัวนั่นน่ะหลานเฟซไปที่ใดวะนั้น เขมาได้ส่งขันแปดอะ ลงเบ็ด ลงไถ
มัน ดูน้ำแดง ดูว่างใครครับผม
วางไข่
แต่ว่าย่อห้องกับบ่เกิน2 เมตรครับ
โอ้ยขันยอ
ตึกเลยครับพี่น้องมาแล้วมาอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้
ประตูไม่ได้
ปลาก็รุ่นขั้นย่อก็รุ่นพี่น้องเลย
เดี๋ยวขันยอ ฮักขึ้นมาแล้วเฮิดตาย
<laughs> ปลากำลังติดพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วยอไปแล้ว
ปลามันน้ำบ่ น้ำมันแห้งขึ้นแห้งขึ้นนะพี่น้องตอนนี้ เอาละ สองตัว
ขายอมันเบาเนาะ
ครับ
มันวางขึ้นไม่ได้อะ เห็นมั้ยเห็นมั้ย
<laughs>
ไหลไปเลย คนต้อง
โอ้ยน้ำแห้งครับผม ปลาจังได้หนึ่งตัวแล้วครับสองตัวสามตัวโอ้ยยังโดดไปอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ตีลังกาออกอีกเนาะ
เปลี่ยนดามไหม
เดี๋ยวไหนเรา
เรือตัวนี้
ด่ามันนั่นงานไม่ไหวหรอกตายเลย
อันนี้ใส่สำหรับ10 ศอกพี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวนี้ครับตัวที่ผมเคยมางัดนี่แหละมองนี่แหละ แต่ตอนนี้น้ำมันยังบ่นี่มาพี่น้องยังเงียบๆอยู่ครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ครับผม ยังเงียบอยู่ ยังบ่นี่คึกครื้นครับผม
น้ำแรงน้ำแรงน้ำแรง ไปแล้วไปแล้วโยอะ
ป่ามานำเด้อ
ปลามาไหม
มาแล้วครับอีแปบเอ้ยเกลือปลากุ้มครับผม
นั่น ออกยอขัดไปเลยมั้ง
ตึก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 
ยอติดอะไรยอติดอะไร
ติดปลานี่นะครับติดปลานี่แหละติดปลานี่แหละ
ปลา
เอ้ย เห็นกับมวยพี่น้องอย่าบอกผมไปเอาย่อมาได้พี่น้องได้มันไกลบ้านครับเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งครับมาจากบ้านพี่น้องเอาย่อมาส่งเพิ่นครับเพิ่นโทรไปสั่ง
ชั่วโมงเต็มๆมาวะ
ครับ ชั่วโมงหนึ่ง
นาเขวิ่ง
เฉพาะมาอย่างเดียวพี่น้องเลย
นาเขวิ่งมาจากวัดเต่าหินนะล้อมาเลยอ่ะ ดูน้ำมาเลย
แต่นู้นน้ำไหลไหมครับนะ
ไหลอยู่
ไหลแต่ปลาไม่ติด
ไม่รู้ว่าไม่ได้วางหรอก
ไม่ได้วาง
ดองต้องเขย่าเบ็ดหน่อยจะเขย่าปลากด
น่ะ
เอาเบ็ดมาด้วย
ถึงย่อถึงเบ็ดพี่น้องเลย มีแผนหนึ่งแผนสองครับปลาปกติก็ ตกเบ็ดต่อ
ถ้าขันนั่นแหละ
เดี๋ยวหักมางานเข้า <laughs> ตีงูพี่น้อง มาแล้วโอ้ตีทางนอกไปแปบครับข้างในมีมือนี้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เอาละเอาละแบบนี้พี่น้องเอ้ย เบิดมือก็ได้ครับจังตีจังสีครับบ่กินข้าวซ้ำ บรรยากาศก็ดีพี่น้องมัน บ่แดดนะครับแต่มันครึมๆครับ
เดี๋ยวปลดปลายแปบก่อนเสียดายมัน
ตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องปลาอีแปบครับปลาสองเส้นเคืองครับทอดครับผมหมกเหมาะ
แต่นั้นเมื่อไรจะไปเอาคันยออะไรยังแหล่งพอถามคันยอกันนะ
ยังเลยครับตอนนี้
ไม่ว่างเลย
คันยอด้ามยอ เหมือนเลยพี่น้องอย่าเพิ่งทักหาผมด้วยช่วงนี้บ่มีขายแล้วครับผม ขาย่อครับบ่มีเลยครับขาย่อดามย่อ
นี่เคยยกบล็อกเอียงอ่ะนะ
ตึกบ่พี่น้องรอบนี้มีบ่
ไม่มี
นี
ไม่ตัว่นึง
อยู่มีอยู่ตัวหนึ่งครับผม
กะทีน่ะจะมาเป็นผงแล้วเนี่ย
ครับ
ที่วันที่เราโยกกันตรงโต๊ะอะ ที่แม่โคกำลังน่ะนะ ปลาตะไก่ทำไมตัวผอม ของนักเคตัวใหญ่นะ ที่วันหลังได้แค่สีลอย
มาแล้ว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 
อะไรพดอะไร
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอีแป๊บ
แบบทั้งนั้น
<laughs> เอาละ ใส่ว่ามาเอาอีแป๊บไปก่อนพี่น้องหมดละขาวโก้เลย เวลาอยากให้ออกมันไม่ออกนะ
ขอจับมันลดง่าย
หัวเสียบอยู่นั่นนะ ต้องทอดกินไม่ไหมพี่น้องไปแปบครับผม
ปลาบ้านเรามัน โตกับมันกระทุกันเนาะ ตัวใหญ่ไปก็พ้น ตัวน้อยไปก็มันทำไมไม่เอาตัวใหญ่ๆ ปักมาร์กเลยเกลียดไป อ้าว ไม่อะไรแล้วนะ
น้ำมันขึ้นเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้
ขึ้นเยอะเลยเลย ก็ตะกอนนั้นบอกก็เดี๋ยวเขาจะเปิดบ้านเองฝั่งนั้นนะแต่แดดเขานำเหนือจะมาแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
พวกนี้ จะ
จังฝูงใหญ่ๆจากฝูงพี่น้อง
10 กว่าตัว
อีแปบอีกแล้วเอามีปลาสอยพี่น้องรอบนี้เอา ปลาสอยกับปลาอีแปบซ้ำๆกันเอาโลด ฟึบ
เว้ย มาน่ะ
ไม่ออกด้วยติดเหงือกอีก
แต่ตัวนี้น้อยจะไม่พดมันเลยเนี่ย ได้
ตัวใหญ่พี่น้องเสียดายบ่เอาก็บ่ได้อีก
เขาเอาผ่ายอไหนเขาซื้อไหนกันแล้วเวย
ก็ตัดเลยตัดจากกอไผ่ข้างบ้านนั่นแหละเขียวๆนั่นแหละ
โอ้ตายตาย
<laughs> มาอีกไหมรอบนี้ ได้ค้างงานบ่อีแปบเอ้ยแต่เพี้ยนแต่เพี้ยน เกือบ
ว่าจะมานั่งมัดยอสักพักเองเห็นปลาบอลเล็บลงมาวางก่อน
เดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวมันหาย กลางคืนนะครับ
แล้วน้ำมันไหลไหม
ก็แบบนี้ครับเนี่ย น้ำไม่แรงเอื่อยๆไหลเอื่อยๆมาบ่มาบ่ มาบ่มา เอ้ยยังไปเนาะ
ถ้าไม่กลัวคันหักก็ ดูได้เลย น้อยสติเลย
ตึกตึกแล้วครับตึกแล้ว ตึกแล้วครับ ตึกแล้วตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย
ปลาเก็ตผิวทำไมไม่จับผงวะ
ใช่ครับ
เออ
ทำมาจับฝูงนี่มวนเลยพี่น้องเลย
น่าจับผง
ปลากุ้มบ้านเฮานี่ละ ก็เอาแล้วน้ำมันเพิ่งมา <laughs> ถือว่าติดก็จะถือว่าดีพี่น้องเอ้ยมันเงียบพี่นี่ปลาช่วงนี้ครับบ่ได้ไปหาปลาหาหยังเลย มันบ่ติดนะพี่น้องว่ามันอะไรเนี่ย อันนี้นายหน้าเราก็รอมาจากบ้านพี่น้องคิดเบิ่งเอาชั่วโมงนึงอะ รอไปเรื่อย พอได้ค่าน้ำมันอยู่ดอกจังซี่มื้อนี้
หายได้แล้ว
น้ำมันไหลแห้งอันนี้โอ้มันแรงขึ้นแรงขึ้นนะเนี่ย
ดูท่อมเดี๋ยวนะเถยืนไปแล้ว
เป็นจังไดพี่น้อง ตึกบ่โอ้ยแปบหัวเสียข้างในมีบ่ โอ้ยมีพี่น้อง โอ้นึกว่าบ่นึกว่ามีหน่อย บ่หน่อยได้พี่น้องอ่ะ4-5 ตัวอยู่ครับผม เก็บอีแปบไปก่อนครับ
แต่แม่ค้าเขาถ้าเราได้แต่เยอะนะเขาเลือกไว้ตั้งหากเขาราคาดีมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
เออ เจ๊เอ็นเขาบอกไม่เลือกปลาแปบกันเหรอบอกนั่นน่ะ พอเราไปขายนะเดี๋ยวเขาให้ลูกน้องเขาเลือกเลย
มันอีกราคาหนึ่งครับผม
สงสัยจะแพงอ่ะ โอ้ย
<laughs> ไปเลยพี่น้องนำพัดย่อไปแล้ว ปลามานะหมอ โอ้ยเห็นตัวดำๆมาพี่น้องเลยมีกาหน่อย
แม่สีกา
<laughs> เปลี่ยนเป็นปลาสอยแล้ว
จังจะมากันเนาะ ขายอฮักที่วันนี้ละมั้งน้ำแรงเราเนี่ย
น้ำมันแห้งขึ้นแห้งขึ้นครับตอนนี้ไหลขึ้นเรื่อยๆครับ
จังจะเอาอันนอก
ไป <laughs> น้ำมันแห้งพัดย่อไปเลยพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับตึกแล้วตึกแล้วตึกปลาแล้วตึกใหม่ โอ้ยใหม่แล้วครับอีกาเอาอีกาอีแปบ
แอบกา
ดีก็บ่ติด
อ้าว ลงหลูไปแล้ว วางแป๊ะๆ ไปแล้ว
อีแปบมาและจ้าข้างในมีไปแล้วไปแล้วอุ้ยโดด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  เฮ้ย คนโยกก็อยากงัด งัดกับว่าได้ หน่อยลีพี่น้องขาย่อนี่เลยไม่ไกล ไอ้ดามย่อครับดามย่อ หน่อยครับ
หลาย
ตึกแล้วครับตึกแล้วตึกแล้วไปแล้วไปแล้วนาเขเร็ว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 นาเขเร็วเร็ว โอ้ย
ดันใหญ่ข้างบนมันจะหักเอา หักแล้วเอาไม่ได้แล้วลอยน้ำไปเลย
อึ๊บอึ๊บหยิบแปะไปนะ เห็นตื่นตื่นว่าตื่นนะพี่น้องเด้อลึกขนาดนี้ครับเนี่ย นำ เอาเหี่ยอีกซ้ำมันย่ำสิ ให้รุดกับบ่รุด นำลึกขนาดนี้พี่น้องเนี่ย ขนาดขาย่อยถ่วมอยู่ครับเนี่ย
น้ำเรียบร้อยจะหมดแล้วก็เนี่ยโหนมันไว
มันก็ติดเรื่อยๆอยู่พี่น้องยังพอไข่อยู่ครับเนี่ย แทบจะโบฟ้าวเลยครับมาเบิ้งนังเคครับเนี่ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ติดเรื่อยๆเลยครับ น้ำก็แห้งขึ้นแห้งขึ้น โดดดีบ่รอบเนี่ย มาอุ้ย
มันจะไปอีกแล้วเรา
ตัวก็แจ็คมองเนี่ยมองต่ำๆ
นั่น
เอาเฮียอีกเลย
โอ้ย โอ้เบลอเลยว่ะมัดก่อน
พี่น้อง เบิ่งห้อยปลาพี่น้อง <laughs> มีแต่ขาดงามใหม่เลยพี่น้องเนี่ย
ได้
ปลากำลังมา <laughs> บ่ปลากับบ่ได้ครับผม ต้องพกเสียกฟางไปน้ำครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ตึกแล้วครับตึกแล้ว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 นะเคสตึกแล้ว
มันโตไม่ได้ หัวคัน
เอารอบละ4 ตัว5 ตัวครับเนี่ย แบบนี้ก็เบิดมือครับแบบนี้อยู่ได้ครับเนี่ย ติดเรื่อยๆครับ
ลุงนั้นบอกซื้ออะไรก็เอาแต่อันน้อยๆลุงเอาตัวอันใหญ่ไว้ให้ในชุดมันยังไม่เคยมัดเลยน่ะ ไม่รู้ปักหวังป้าไปไม่ไกลหมอหวังน่ะเขาเส้นไหนวะ นึกไม่ออก
มาบ่รอบนี้ มาบ่มา มาบ่มาพี่น้องเอาล่ะบ่ผ่านครับรอบนี้ เอาจังสิละมันยังบ่โดด
ปลาทองไข่นั่นไหนพวกเนี่ยเนาะ
ครับ ปลายังไข่อยู่พี่น้องเลย
มัน
ผมสั่งปลาผมไปยังไม่ได้ส่งให้เพิ่นอยู่พี่น้องตอนนี้ ไม่ได้ยกแล้วครับช่วงนี้
เห็นให้ตังเอง น้ำแหลงไม่มีปลาเลยวะ สองตัว
น้ำมันแห้งขึ้นนะพี่น้องตอนนี้ไหลแบบ
โอ้ น้ำแหลงเยอะเลยวะ
มีปลาอะไรปลาสร้อย
ไม่รู้อะไรมันโดนปลาสร้อยมั้ง
นี่ไง นี่ไงอีแปบนี่ไง
สร้อยสามตัว
ปลาสร้อย
แปบ แปบตัว เว้อมันขาตาไหนแปบแปะ
ติดไอ้นี่มันนะติด
เหงือกมัน
เหงือกมัน
โอ้เอาเองแปบปะ
คุณอีปากหนึ่งครับนาดีมากนะพี่น้อง
ข้าหลงข้างแรกไอ้แปบอย่างนั้นแหละ
ไกลๆนะ เอาอีแปบไปก่อน เดี๋ยวปลาสร้อยตามมา ไม่เอายิงอีก
โอ้ถ้าเป็นนี่นะเก็บหมดไม่ปล่อยมันไปแล้ว
น้ำเริ่มนิ่งแล้วครับตอนนี้ ปลา มาแล้วมาแล้ว น้ำแห้งๆปลาบติดเลยพี่น้อง น้ำเบาๆนิ่งๆครับแต่น้ำมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่น้ำมันบดหมุนเข้ามาแห้งครับน้ำมันนี่ หมุนเข้ามาฟังแห้ง
ระวังนั่นเอง
มาแล้ว โอ้อีแปะอยู่พี่น้อง โอ้
เฮ้ย
เอา
แปบแปบติดตกมาหลวงมา โอ้ หายแล้วเรา
เสียเวลานะอีแปะครับผม
เสียว่าเราไม่แปบนี่แหละ ติดเราไม่ลุดด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวก็เอาอันน้อยมาขันกันน้อย ตัวใหญ่ด้วยจ้างข้าไม่ปล่อยไป
ติดทุกรอบพี่น้องไปอีแปะครับผม
เราไม่ได้เก่งใจตา
<laughs> เก็บกันพี่น้องได้หลายแล้วพี่น้องแปะเป็นโลแล้วครับตอนนี้
มันบอกไอ้วันโอ้ย ไอ้วันนั้นมันทำไม่ได้อะมันไปหลงของใหญ่น้ำท่วมหัวท่วมก้าวมันเล้าให้หวีนกฟังอะ
พึบพึบพึบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอกมาจังหวัดเถนะเทพป่าดูรถแน่
<laughs>
นั่น ขัดหลวงไปตะแกรง
เอาเลยใช่ไหม ตึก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 มาแล้ว มาแล้ว เอาละ กลับมาเป็นปกติเลยพี่น้องหลังจากนำที่ ปลาสร้อยปลาสร้อย
ปลาเข้าจ้า ปลาเข้า
<laughs> ปลาสร้อย
<laughs>
บัวอยู่ในย่อเลยพี่น้อง จังฟูงบ่สอยบ่นี่แตกสวดๆบ่ อ๋อ บ่มาเลยบ่รอบนี้ โอ้ ปลาอีกาครับผม
จ้าจ้า โอ้ขอซามันกว้างเนาะจะลองเอาไปละนั่นไว้
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเรานี่ ตะเพียนตะเพียน
ประเด ประเด เฮ้ยเบอร์นะไหวไปหมดแต่เขาดักขายแสงเข้าไปในขียกยอ ป๋าบอกแล้วเพิ่งโทรบอกเขาเลยเดี๋ยวป๋าให้ติ๊ก
ย้ายกลับมาที่เดิมแล้ว
ไม่ใช่เขาว่ายายกลับมาบ้านเก่าแล้วไง
ไม่พอดีผ่านไปเมื่อวานไงก็เลย ดีกลับมาที่เดิมแล้วมั้ง กลับไปนานแล้ว
เขายิงแมวลูกชายเขา ยิงแมวปะดี
เอางัดขึ้นมา ไปแล้ว ตัวเดียวนี่ละ เอามีอยู่มีหมูอยู่
ระวังเขามีตัวเดียวได้ไงเนี่ย
<laughs> สามตัว เบิ่งปลา ดีๆเด้อว่ามันเทเฮียลงหุ่นเด้อ เอ้ยตัวงามพี่น้อง นี่ครับ แป๊บเดียวครับ หนำมาปลาบติดเลยพี่น้องไป
หายไปไหนหมดเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจหายโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม